ลาบเหนือครับพี่น้อง เนียนๆ เลย สั้นโลนี่เหมือนกัน โอ้ย พอหม้อแล้วนะ อ๋อ ท่านข่าวครับ เอาไปเลย รับ เป็นรับเนาะ รับอะไรก่อนเนาะ ต้องอร่อย ถ้าอร่อยมากเอาไปเลยเนาะ เป็นยังไง ถึงสายตานะ วันนี้นะเจ้า เตรียมมือ เฮ้ย โอ้ย ครับ เฮ้ย ครับ เดี๋ยวมาตก ถึงบนโต๊ะเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เบ็ดเสร็จ อันนี้เบ็ดเสร็จ นี่ก็กระดูกใจนะ ผมว่านี่ครับ นี่ของแท้ตัวนี้ครับ ผมอยู่ที่พักนี่ นี่ เราจะปั้น นะครับ โอ้ ลงไวมากเลย เสียดายเมื่อไหร่เนี่ย เอาเสบียงไปกินเถอะ ก็กินครับ เราคนเมืองครับอย่างเดียวเลยอะ ผมนึกว่าแต่บ้านโอนเขาละ ลูกกินกันอย่างเดียว ลาบพวกอะได้ไหม ใส่เป็นจานบล็อก เลือกดู อุ้ยลาบเป็นลาบ โอ้ยตัวอะไรน้อง ไว ไวมันเนาะ เนาะเนาะอร่อยครับ
ลาบนี่ก็ลำอยู่ ผักนี่ก็ สดมะ เข้าอุ่นๆลำ แต่มันโทษแทนกันมาได้อะ โทษก็คือโทษ เอาโทษท่านมา ย้ำแหละมาเข้ากันมาได้ โทษก็คือส่วนโทษอภัยไปได้จ้ะ อภัยคือบ่อภัย
นั่น
ลาบลำก็มีส่วนอยู่
แก้ขัดกระทึมมาได้เลยเหรอ
ได้ละ ได้ละ แต่เจ้า
ใส่ตับนักๆ
นั่งคุกเข่าไหวไปเลยเหรอ
กระทึมได้เหรอ ใส่ตับนักๆกระทึมมาได้เหรอ
มันได้กำเดียวอะกำเดียวมันก็มาได้อะ แปลว่ามาได้อะ คุกเข่าไปเลยเหรอ คุกเข่ากราบไหว้อะ
มันพลาดอ่ะเนาะ
มันได้อะมันคือมันได้อะ ลาบลำกับพอลาบลำ
เนาะ เข้าจีนเป็นจริงๆเนาะพี่น้องนะ นะ ตา เรียบร้อยละ เตรียมเรียบร้อยแล้วตา แต่ จักหยอดเลย เนี่ย เหมาะเสลียมนี่นะเหมาะขนาดตา เนาะ มันบอกผมนะนะ ผมหล่อมเนาะ ขอบคุณนะครับตาครับอร่อย
อืม